แผนเทรดวันนี้นะครับสนับสนุนโดย b o k Eightcap ผู้นำด้านเทคโนโลยีการเทรดเป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia นะครับให้บริการมากกว่า 13 ปี แล้วก็ยังมี top license อย่าง ASIC โด่งดังในสายการเทรดทองสุดๆนะครับด้วยค่า spread เฉลี่ย 12 จุด แคบที่สุดในตลาดแล้วก็ยังไม่มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีกด้วยนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นสาย Scalping Sniper หรือว่า Day Trade เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็สามารถเทรดได้ลื่นไหลด้วยระบบเสถียรสามารถออกออเดอร์ได้ไวมากระดับ 4 มิลลิวินาทีนะฮะไม่จำกัดระยะเวลาถือออเดอร์อีกด้วย เราสามารถเทรดชนข่าวได้สบายนะฮะและที่สำคัญเป็นเจ้าแรกๆที่พานักเทรดไทยเนี่ยทำการเทรดได้บน Trading View ถ้าเราเทรดทองอยู่แล้วนะครับต้องนึกถึง b o k Eightcap ทุกคนสามารถสมัครเข้าร่วมเทรดกับ b o k Eightcap ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับ trader ชาวลาวสามารถเทรดกับ Eightcap ได้แล้ววันนี้เปิดบัญชีง่ายๆเพียงแค่ใช้บัตรประจำตัว
ก็สวัสดี trader ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิม ก็สำหรับแผนเมื่อวานนะครับ ที่ผมให้ไว้ก็จะเป็นช่วงของ trend line ชุดนี้นะครับ ผมบอกว่าถ้าเกิดว่าเขาเบรกลงได้เนี่ย ก็จะ follow sell ลงมาถึง ช่วงโซน 3071 นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเขาขึ้นต่อขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ให้หาจังหวะในการ follow buy นะครับถ้าขึ้น M1 นะ ดู M1 ชุดนี้นะครับกราฟราคาก็ขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็หาจังหวะ follow ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ในช่วงของ โซน04ถึง12นะครับ ชุดนี้ก็ กราฟมา test ช่วง 12 นะครับ แล้วก็พักตัวลงมาระยะหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ยังขึ้นต่อเนื่องนะฮะ ก็ถ้าเกิดว่ากราฟขึ้นนะ เราก็หาจังหวะในการย่อแล้วก็ follow buy อย่างเดียวเลยนะฮะ ตรงนี้เบรกได้นะครับ ก็ retest ก่อนที่กราฟราคาเขาก็จะลงมาใช้โซนอีกครั้งหนึ่งนะครับเบรกแล้วก็ retest ลงมา แล้วก็เคลื่อนไหวอยู่ในโซนนี้นะฮะ มากราฟมองง่ายอยู่นะฮะสำหรับเมื่อวานนะ แล้วก็ช่วง 3136 นะครับ กราฟก็มา test แนวต้านนะฮะ แล้วก็ไหลลงไปนะครับ ตรงนี้ก็ พักตัวลงไปค่อนข้างไกลเลยนะฮะประมาณ 2,000 จุดนะฮะก่อนที่จะเบรกขึ้นไปแล้วก็กลับขึ้นมายาวเลยนะฮะเป็น all time high ไปเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาวางแผนเทรดวันนี้กันนะครับ ว่ากราฟราคาเขาจะมีแนวโน้มปรับตัวไปทิศทางไหนต่อได้บ้างนะฮะ โอเค ล่าสุดนะครับ กราฟ ขึ้นไปทำ all time high นะฮะ ตอนนี้ไปถึง 3,200 เลยนะฮะ เป้าต่อไปที่น่าสนใจนะครับ ที่กราฟมีโอกาสไปถึงนะครับ3315 ถึง 3375 นะครับ อันนี้เป้าอนาคตนะ เดี๋ยวเรา drop time frame ลงไปดูเรื่อยๆนะครับว่า จุดไหนน่าสนใจบ้าง ชุดนี้เกินหมดแล้วนะฮะ ตอนนี้เราหา supply ไม่ได้นะครับ นอกจากการตี Fibo นะครับ หาแนวต้านเพื่อ ดู reaction นะครับ ตอนนี้กราฟอยู่ในโซน Fibo พักสุดท้ายของ Time Frame 30 นาทีนะฮะ ช่วง 3208 ถึง 3226 นะครับ ชุดนี้นะครับ เราต้องรอการพักตัวอีกทีหนึ่งนะฮะ ถ้าพักตัวลงมานะครับ เราจะมีแนวรับอยู่ที่ 3200 นะครับ 3,200 นะครับ ถึง 3192 นะฮะ ตรงนี้นะน่าสนใจนะครับ ถ้าเกิดว่าพักตัวลงมาเราอาจจะรอฟอร์มตัวที่โซนนี้นะครับ แล้วก็หาจังหวะในการ buy ต่อนะครับ เมื่อลงมาในโซนนะครับ มี confirm นะครับ buy ต่อขึ้นไป นะฮะ เป้าหมายก็มอง high เดิมไว้ก่อนนะครับ ช่วง 3214 นะฮะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าในกรณีโซนนี้เอาไม่อยู่นะครับ หลุดลงไปก็จะมีโซนนี้หนึ่งโซนนะครับ ที่น่าสนใจ 3176 ถึง 3168 นะครับ เบื้องต้นนะครับ ถ้าในกรณี ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ถ้าเกิดว่าทำสวิง อันนี้ก็ทำสวิงแล้วนะฮะ ถ้าเกิดว่าเขา break low ลงต่อแบบนี้นะ อาจจะหาจังหวะในการ follow sell ลงมานะครับ เป้าหมาย มอง 3,200 นะฮะ แต่ถ้าเกิดเขา break high ขึ้นไปต่อแบบนี้ เรารอก่อนนะครับ break high ขึ้นไปต่อ รอก่อนนะครับ รอการเสียโครงสร้างก่อนนะครับ แล้วค่อย sell นะฮะ ตอนนี้กราฟอยู่โซนเนี้ยผมยังมองว่า ยังรอการเสียโครงสร้าง รอการพักตัวนะฮะ เพื่อที่จะ buy ต่อขึ้นไปนะครับ จะ buy ตรงนี้เลยถามว่า buy ได้ไหม buy ได้ครับ แต่ว่า มันคือแนวต้านนะครับที่ผมสร้างไว้นะ ผมก็อาจจะ ไม่สบายใจในการ buy นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เราไม่ซีเรียสนะครับ เป็นโครงสร้างแบบนี้นะ ย่อลงมาเราอาจจะ buy ขึ้นไปก่อนจนกว่าไม้ buy เราจะแพ้นะครับ ถ้าเกิดว่าย่อแล้วก็ ยังไม่หลุด low นะฮะเราก็อาจจะหาจังหวะในการย่อแล้ว buy ต่อนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ากราฟย่อลงมาแล้วหลุด low ค่อยกลับหน้าเทรดนะฮะ แต่ถ้าผมเองนะผมอาจจะมองว่าตรงเนี้ย อาจจะหลุด นะฮะ ก็หาจังหวะ sell ลงมานะครับ มาถึงโซนนี้ค่อย รอฟอร์มตัวเพื่อที่จะ buy อีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับแผนเทรดในวันนี้เนาะ โซนนะครับผมก็จะมีรอ 3168 ถึง 3176 3192 ถึง 3002 นะครับ แล้วก็ชุดนี้ล่าสุดนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะทันไหมนะครับ ถ้าลงคลิปไปแล้วกราฟลงไปเลยก็เดี๋ยวรอ confirm buy ที่โซนนี้นะครับ 3,200 ถึง 3192 นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแผนเทรดในวันนี้เนาะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอัปเดตโซนเพิ่มเติมนะครับ หรือว่ามีจุดไหนที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวผมอาจจะเข้าไปอัปเดตให้ใน Telegram อีกทีหนึ่งนะครับ ก็สำหรับลิงก์กลุ่ม Telegram นะครับจะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคนสามารถกดเข้าร่วมได้ฟรีนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไป สวัสดีครับ